สวัสดีครับ ผมเป็นแรงงานนะฮะ มาอาศัยหลังร้านกาแฟ นะครับ มาอธิบายเส้นทางไทยมหาอำนาจ ที่จะพาประเทศไทยออกจาก วงจรอุบาท ที่ไม่มีหน่วยงานใด ไม่มีองค์กรใด ไม่มีพรรค ไม่มีรัฐบาลใด ไม่มีสถาบันใด พาประเทศออกจากวงจรอุบาทที่ติดกันมาถึง 90 ปี ตั้งแต่ 2475 จนปัจจุบันก็ยังออกไม่ได้ ไม่มีหน่วยงานไหนพาออกได้ฮะ นะฮะ มีคนแรงงานเนี่ยมาอาสาเป็นผู้นำก้าวหน้าสูงสุดพาออกจากวงจรอุบาท แล้วไปเกิดใหม่เป็นชาติมหาอำนาจ ด้านซอฟต์พาวเวอร์ในยุค AI นะฮะ มีบทบาท หน้าที่ ตำแหน่ง เรียบร้อยเซตไว้ให้เรียบร้อยเลยนะฮะ เรียกว่าเส้นทางไทยมหาอำนาจนั่นเอง นะ เป็นอย่างไรขอเชิญเข้าเรียนรู้นะครับ เส้นทางนี้นะฮะ ก่อนอื่น ก็ต้องแจ้งให้ทราบก่อนว่า วิธีคิดสำคัญที่สุด นะฮะท่านอย่าไปดูว่า คนคิดแบบนี้จะพาประเทศออกจากวงจรอุบาทแล้วสร้างชาติมหาอำนาจเนี่ยมันจะต้องเป็นคนที่ เรียนสูงจบเมืองนอกหรือเป็นด็อกเตอร์นะครับ แล้วก็มีกองกำลัง มีขุมกำลังมีผู้สนับสนุน จึงจะเปลี่ยนแปลงประเทศได้ ไม่งั้นก็พูดไปเหมือนสายลม นะครับ การพูดเช่นนี้ เรียกว่าท่านอยู่ๆก็ตัดโอกาส <laughs> ตัดโอกาสดีเลยโอกาสดีทิ้งไป เพราะไอ้สิ่งที่ท่านพูดมานะเรียนนอกเรียนสูงมีกองกำลัง มหาศาลอะไรเงี้ย เขาเหล่านั้น นะฮะ เขาเหล่านั้นนะฮะ มีอยู่เต็มประเทศ แล้วประเทศก็ได้เปิดโอกาสให้เขาเหล่านั้นมา90 ปีแล้ว แล้วผลเป็นไง ท่านก็ยังมืดแปดด้านกันอยู่หาทางออกไม่เจอไม่เป็น นั่นเพราะอะไร นั่นเพราะว่าคุณ มองข้ามวิธีคิดไง มองข้ามวิธีคิดจำไว้ว่า วิธีคิด คนหนึ่งคน นะกับกองทัพ1 ล้านคน กองทัพ ก็มีตัวอย่างให้เห็นแล้ว นะ หรือจะ100,000 คนก็ได้ จริงๆกองทัพเราไม่ถึง100,000นะให้100,000หมายถึงกองทัพที่เป็นอาวุธนะฮะปกติกองทัพเรานี่ นะครับ ให้400,000นะ มี4เหล่าทัพเอากลับทัพละ100,000พวกเป็นอาวุธ100,000 คนหรือ1 ล้านคนยังไงก็แพ้วิธีคิดคำว่าวิธีคิด นะครับ วิธีคิดต่างหากที่มันอยู่เหนือกว่า สิ่งทั้งปวง นะและวิธีคิดเนี่ย ก่อนที่จะคิดมันจะต้องเห็นภาพก่อน เห็นวิสัยทัศน์ก่อนมีวิสัยทัศน์เห็นภาพทะลุปูโป่งเลยมองทะลุเลย ไอการที่มีวิสัยทัศน์มองทะลุเนี่ยเขาเรียกว่าได้มรรคหนึ่ง แล้วมรรคมันมีตั้ง8มรรค แต่ว่ามรรคหนึ่งต้องทำให้แจ้งก่อน มรรคหนึ่งทำให้แจ้งก็หมายว่ามอง ตลอดเลยแทงทะลุตลอดมองเห็นแล้ว แล้วจึงมาคิดวิธีว่าจะต้องเตรียมอะไรทำอะไร นะเมื่อคิดวิธีเตรียมอะไรทำอะไรแล้วก็ต้องมาพูดเนี่ย ซึ่งมันเป็นมรรคที่3มรรคหนึ่งเห็นชอบ แล้วคิดชอบแล้วพูดชอบพอพูดเสร็จแล้วเนี่ยคนที่รับข่าวสารรับฟังสิ่งที่พูดเนี่ย ก็ไปทำชอบ ตอนนี้ผมกำลังทำหน้าที่มรรคที่3อยู่ พูดชอบอยู่เนี่ยนะพูดที่ท่านเห็นว่า ไม่มีใครพาประเทศไทยออกจากวงจรอุบาทได้ และยังไม่มีใคร มีเส้นทางที่จะพาประเทศไทยเป็นชาติมหาอำนาจในยุค AI เพราะฉะนั้นวิธีคิดนี้วิสัยทัศน์นี้ ท่าน ต้องเคารพใช้คำว่าต้องเคารพนะฮะเพราะประเทศไทยนี้ไม่เคารพหลักวิชาที่ถูก นะ จึงติดกับดักเพราะนั้นต้องเคารพหลักวิชาเหมือนเราเคารพกฎระเบียบหรือกฎจราจร นะต้องทำตามกฎ เหมือนคู่มือที่เราจะต้องปฏิบัติตามเครื่องไม้เครื่องมือนี่คุณต้องตามคู่มือเลยอ่ะคุณนอกคู่มือก็ เป็นปัญหาวุ่นวายไม่รู้จบระบบไม่รันไม่เดินนะเหมือนกัน ท่านต้อง ปฏิบัติตามเคารพ คู่มือนั่นเองเคารพคู่มือ เหมือนกันอันเดียวกันนะคู่มือมันก็มาจากวิธีคิดนั่นเองเขาจึงทำ เป็นคู่มือมาให้ท่านได้เรียนรู้แล้วเซตตาม ขึ้นที่คู่มือที่บอกตามลำดับ1 2 3 4 5เหมือนกันไม่ต่างกันเลยนะไม่ต่างกันเพราะฉะนั้น ผมมามีเส้นทาง นะไทยมหาอำนาจเป็นคู่มือให้ท่าน ได้ ปฏิบัติตาม แล้วก็จะพาประเทศออกจากวงจรอุบาทแล้วก็เกิดเป็นชาติ มหาอำนาจ บนเวทีโลกยุค AI ซึ่งประเทศไทยมีบทบาทตำแหน่งหน้าที่ ตั้งรอไว้เรียบร้อยเพราะมันเป็นลิขิตของประเทศไง ตรงเนี้ยท่านไม่รู้ว่าเป็นลิขิต ที่นี่เป็นงานถอดรหัส ตามลิขิตพระโบราณปายุกศรีอยุธยา แล้วก็ตามแนวทางการกู้ชาติพระเจ้าตาก นะฮะ แล้วก็ตาม ลิขิตอีกเหมือนกันของพระ พุทธาจารย์โตพรหมรังสีซึ่งจะต้อง ไม่ใช่มีแค่รัชกาลที่10มี11 12 13 14 5ต่อไปอีก นะฮะ เพราะฉะนั้นที่นี่จะทำ วางรากฐานตั้งแต่รัชกาลที่10ส่งไปยังรัชกาล11 12 3รัชกาลเนี่ยคืองานที่นี่ งานวางรากฐานนะ และจะเป็นต้องรีบวางด้วยเพราะโลกยุค AI คุณช้าไม่ได้ เพราะมันเป็นยุคที่ winner take all เพราะนั้นต้องรีบไปเอาแพลตฟอร์มที่นี่สร้างแพลตฟอร์ม4แพลตฟอร์มเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วเราต้องรีบไปเอา4แพลตฟอร์มนี้ด่วน เมื่อได้4แพลตฟอร์มแล้วนะนั่นแหละ winner take all หมายว่าเราจะ ไปมีบทบาท ควบคุมดูแลโลก ครึ่งหนึ่งนะ กับอีกประเทศมหาอำนาจที่เขามีด้าน hard power นะในกลุ่มประเทศ hard power นะก็มีใครจีนอเมริการัสเซีย นะฮะ ส่วนประเทศไทย เราจะเป็นเจ้าแรก เป็นต้นแบบโลก นะแต่เป็นมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ อันนี้ต่างหาก ที่เป็นบาทประเทศไทยที่แท้จริงที่คนไทยไม่รู้นะถอดรหัสไม่เป็น ที่ถอดรหัสให้เรียบร้อยแล้วมีเส้นทางวางไว้ให้เรียบร้อยแล้วเรียกว่าเส้นทางไทยมหาอำนาจ ท่านเพียงแต่นั่งดูคนแรงงาน อธิบาย แค่นั้นเองท่านเอาจริต ที่เหยียดดูถูกดูแคลนนะว่าเฮ้ยคนแรงงาน เขาอุตส่าห์ไปเรียนนอกเรียนจบเรียนสูง มีกองกำลังมหาศาล เขายังแก้ปัญหาประเทศไม่ได้แล้วคุณเป็นแรงงานแล้ว คุณจะพาประเทศไปไหนไปยังไงไปได้ยังไง เอาละไอ้ประโยคอย่างนี้คือประโยคเหยียดไง ใช้คำว่าเหยียดแบ่งชนชั้นกัน นะ ก็ แจ้งให้ทราบว่า ท่านจะต้อง ถอดปลั๊กไอ้ ต่อมเหยียดคนในชาตินะฮะ ถอดไว้ก่อน <laughs> ถอดไว้ก่อนอย่าให้มันทำงานนะครับแล้วก็มานั่งดูคลิปวิดีโอผม ดู ผังผมเข้าใจแล้วเนี่ยจึงเอาไปจึงเสียบปลั๊กแล้วไปเปรียบเทียบว่าระหว่างคน เรียนนอกเรียนสูงนะมีกองกำลังมหาศาลเนี่ยเอาไปเปรียบเทียบดังนั้น ผมมาขอ challenge เลยนะฮะ เอานะคนแรงงานมาขอ challenge เลยคนแรงงานมันตั้ง กองบัญชาการอยู่หลังร้านตอนนี้ฝนมันตกหลบฝนอยู่ หลังร้านนะฮะ ก็สภาพเป็นอย่างนี้ นั่งกินกาแฟอย่างเงี้ยนะครับ ที่นี่มีครบหมด นี่คือธงชาติลำดับต่อไป ถ้าเป็นไง คงลงไปนอนดิ้นกันเลยนะ <laughs> ธงชาติลำดับต่อไปนะฮะ เอาไปดูรายละเอียดแล้วกันว่าเป็นยังไง ดูแล้วท่านจะ อันนี้กลับหัวไปเมื่อกี้นี้ ดูแล้วท่านจะลืมไปเลย ลืมธงไตรรงค์ไปเลยนะฮะแต่ตอนยังไม่รู้อะไรนี่ก็แน่นอน โมโหโกธานะฮะใช้อารมณ์ไปก่อน แต่เมื่อ ได้ดูแล้วปัญญาท่านจะเกิดเป็นระดับโสดาบันธรรมาธิปไตยเลยมันคนละเรื่องคนละโลกเลยนะเพราะฉะนั้น เอาละผมจะมาอธิบายผังบางอย่างเพื่อให้ท่านเข้าใจได้ง่ายเร็วไว นะ ผมจะโชว์ผังให้ดูเลยเพื่อความเข้าใจง่ายเร็วไว เดี๋ยวผังนี้มันจะมีอธิบายใน คลิปอื่นต่อไปนะครับ ผมจะให้ดูภาพกันอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะ จะเบรก แล้วอธิบายผัง <coughs> นะฮะอธิบายผังก็จะได้เข้าใจเร็วไวเก็บไอ้ความเข้าใจที่ถูกหลักวิชาไว้ก่อนนะเวลาไป ฟังผมอธิบายคลิปอื่นๆจะได้เข้าใจได้ง่ายเร็วไวนะครับ เอาละ แต่นี้ก็ขอเชิญเข้าเรียนรู้ผังต่างๆนะฮะ เพื่อที่จะ พบเส้นทางไทยมหาอำนาจ นะซึ่งเป็น ทางเดียว ที่ท่านได้เลือกปกติไม่มีเลือกท่านไม่มีสิทธิ์ได้เลือกนะรัฐบาลตู่ว่าไงท่านก็ ไปตามนั้นแต่คราวนี้มีแล้วเราก็เชิญ นะฮะเข้าเรียนรู้ เอาละขอเชิญดูผังต่อไปครับ